ในฐานะประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ของสภาผู้แทนราษฎรครับ ก็อยากจะกราบเรียน ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ต่อ ท่านประธาน นะและเพื่อนสมาชิก ตลอดจน พี่น้องประชาชนที่ติดตามฟังข่าวสารเนี่ยนะครับ สำหรับในเรื่อง กรรมาธิการปปชเนี่ย รู้สึกมันจะ มีแต่เรื่องมีแต่ข่าว ทุกวันเลย มีแต่ความไม่สงบนะครับไม่เหมือนกรรมาธิการอื่นๆอีก34คณะเลย นะฮะ ทั้งนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับ ที่มีปัญหาก็คือ มีคนพยายาม จะทำตัวเหนือรัฐธรรมนูญนะครับ ผมในฐานะประธานกรรมาธิการและคณะกรรมาธิการ ก็มีมติที่จะเชิญ พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรรองนายกรัฐมนตรี มาให้ข้อเท็จจริงนะฮะตามมาตรา 129 วรรค 4นะครับซึ่งเป็นอำนาจที่กระทำได้และอยู่ในหน้าที่ แต่ก็ไม่ยอมมานะครับ ไม่ยอมมาจึงมีเหตุให้มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ กรรมาธิการจากพรรคพลังประชารัฐไป2ท่านด้วยกัน นะครับทุกคนก็คงจะทราบดีนะครับ เปลี่ยนมาเพื่ออะไร หลังจากที่เปลี่ยนมานะครับ เรื่องของการกรรมาธิการมันก็จะมี เรื่องที่เป็นที่น่าสนใจและมีข่าวอยู่ทุกวันเลย จนกระทั่งเมื่อวานนี้นะครับก็ยังเป็นข่าวอยู่พี่น้องประชาชนเพื่อนสมาชิกก็คงได้รับทราบนะครับ แต่ผมในฐานะประธานกรรมาธิการนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นเรื่อง ในกรรมาธิการนะครับ ผมไม่เคยเอาเรื่องไปทำให้ท่านประธาน ลกสมองเลยนะครับ ผมก็แก้ปัญหา ของผมเองทั้งสิ้นนะครับ นะ แต่ว่า รู้สึกสองเสียง นะ ยังไม่พอนะฮะก็จะมีการเปลี่ยนใหม่ นะตามข่าวก็มีการบีบบังคับให้คุณดลเนี่ยลาออก นะแล้วก็ส่งชื่อคนอื่นมาแทนนะฮะ โอเคไม่มีปัญหาสำหรับผมเลย พอสองท่านเข้ามานะก็มีคดีตามมาแล้วนะครับ นะเป็นแค่ลูกแมวไม่รู้จัก พ่อเสือไงนะครับ นะ มีคดีติดตามมาแล้วอยู่ในกรรมาธิการนั่นแหละ
ต้องอย่า
ใครจะเข้ามาอีกก็ลองดูนะครับ
ท่านเสรีอย่าไปพาดพิงนะอย่าไปพาดพิงคนอื่นครับ
นะไม่มีปัญหานะครับเอาละครับนะ
ครับ ครับ
ทีนี้ถามว่า ใบลาออกของคุณดลมาถึงผมยัง ถึงแล้วครับ นะ แต่เรื่องผมจะ อธิบายข้อเท็จจริงให้ท่านฟัง
พอสรุปนะครับสรุปครับ
นะ ให้ท่านฟังว่าสองท่านที่เข้ามาจากพลังประชารัฐมาสู่พลังประชารัฐ
ท่านเสรีต้องสรุปนะครับสรุปได้เลยครับเพราะว่า
ใช่ไหมฮะ ครับ ก็สรุปเข้ามาก็คือว่า ก่อนที่ผมจะเสนอท่านตามข้อบังคับ109เพราะ109บอกว่าถ้ากรรมาธิการว่างลงให้ประธานกรรมาธิการเนี่ยนะฮะ เสนอต่อประธานสภาเพื่อพิจารณาแต่งตั้งใช่ไหมฮะ โอเคก็เป็นหน้าที่ของผมที่จะเสนอต่อท่าน แต่ผมจะส่งที่สิ่งไม่ดี สิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับคาดว่าผิดกฎหมายนะฮะ นะ โดยไม่กลั่นกรองให้ท่านเสียก่อนผมก็เป็นผู้ใต้วิชา ที่เลวสินะฮะผมก็ต้องทำแต่สิ่งที่ดีที่ถูกต้องเสนอท่านเรียกว่าถ้าผมเสนอท่านท่านหลับตาเซ็นได้เลยล่ะนะฮะ ทีนี้เมื่อผมเห็นว่าเอ๊ะมันเคลือบแคลงน่าสงสัยในสถานะของผู้ที่จะเข้ามาใหม่มันถูกต้องชอบธรรมด้วยรัฐธรรมนูญหรือพรบพรรคการเมืองหรือไม่นะครับผมก็รีบสั่งการเลย ให้ประธานอนุนะฮะรีบศึกษาจะได้เสนอท่านนะครับตอนนี้เพิ่ง นะฮะเลขาเนี่ยเพิ่งเอาไปให้ประธานอนุผมเนี่ยเมื่อวานนี้เองนะครับพอเสนอแล้วผมก็รีบบอกประธานอนุเฮ้ยคุณให้รีบศึกษานะผมจะได้รีบเสนอประธานสภาก็แค่นั้นเองสรุปแล้วว่านะฮะ ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของผมก่อนที่จะเสนอท่านนะครับ
ครับ
ตามข้อบังคับ109และประเด็นที่ผมจะกราบเรียนเพิ่มเติม เมื่อวานนี้นะครับมีการลงมตินะครับ จะตั้งกรรมาธิการในเรื่องแก้ไขมาตรา 44 ไหม แล้วก็มีการโหวตกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะเห็นด้วยให้แก้ไขมากกว่าไม่เห็นด้วย
อันนี้ไม่เกี่ยวประเด็นนี้
นะฮะ ก็มีผู้เสนอ
ครับเสรีครับ
ท่านก็อ้างข้อบังคับ
ไม่เกี่ยวประเด็นนี้แล้วครับไม่เกี่ยวประเด็นนี้
เกี่ยวที่ครับเมื่อวานก็ท่านอ้างข้อบังคับนะฮะ อ้างข้อบังคับไม่ได้ต้องทำ
ท่านประธานครับประท้วงครับ
จนกระทั่งเกิดปัญหาใช่ไหมฮะวันนี้ผมก็อ้างข้อบังคับนะฮะ
ท่านประธานครับประท้วงครับ ท่านประธานครับ
ผมก็อ้างข้อบังคับเช่นเดียวกันนะฮะ
ผมให้โอกาสก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เพราะฉะนั้นก็เนี่ยผมจะจบแล้วฮะผมจะจบแล้วผมก็ขอให้ท่านประธานได้วินิจฉัยความ
ท่านประธานครับ ประท้วงครับท่านประธานครับ
ครับ
ถูกต้องชอบธรรมด้วยนะฮะ
ครับ
ไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาตอนนี้ยิงกันในศาลแล้วอย่ามาให้ยิงกันในสภาอีกเลยนะครับขอบพระคุณครับ
ท่านประธานครับ
ครับ โดยที่ ความจริงแล้วเมื่อวานนี้ครับผมเรียนว่าเมื่อวานนี้ ทางฝ่ายผู้ที่เสนอขอเปลี่ยนกรรมาธิการตั้งแต่เมื่อวานครับ แต่ผมบอกว่าให้เกียรติท่านเสรีพิศุทธ์ฮะ ผมจะคุยกับท่านเอง ผมเมื่อเช้าผมคุยกับท่านแล้วว่าตามข้อบังคับนั้นกระบวนการท่านต้องส่งมาที่ผม แต่การลาออกนั้นมีผลหรือยัง มีผลแล้วครับ ตั้งแต่ยื่นลาออกต่อท่าน ทีนี้ปัญหาว่าถ้าสมมติท่านไม่ยื่นมา สมมติไม่ยื่นมาเนี่ยผลที่เกิดขึ้นก็คือกรรมาธิการก็ ตั้งไม่ได้ ถ้าสมมติว่าผู้เสนอเอง ปล่อยให้ท่านยื่นถ้าท่านไม่ยื่นมากรรมาธิการก็ทำงานไม่ได้ เพราะฉะนั้นโดยข้อบังคับ เป็นกระบวนการที่ท่านต้องทำมาแต่ว่าสิทธิของสมาชิกเนี่ยเหนือกว่าครับ มันต้องเรียนท่านเมื่อเช้าที่ผมเรียนท่านด้วยความเคารพเพราะว่า ถ้าผมไม่เสนอถ้าเขาเสนอแล้วผมไม่รับเนี่ย เขาจะทำงานไม่ได้ เขาไม่สามารถจะทำในตำแหน่งที่เปลี่ยนแปลงได้เพราะนั้นโดยสิทธิตามกฎหมายเนี่ยเขามีฐานะเพียงแต่ว่าโดยข้อบังคับท่านต้องทำถึงผมก็จริงแต่เป็นกระบวนการที่ต้องทำ ส่วนเรื่องเมื่อวานนั้นเป็นข้อบังคับข้อที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงเป็นอย่างอื่นเมื่อเขาเสนอนับคะแนนใหม่เนี่ย ตามข้อ 85 ก็ต้องทำ แล้วข้อ 83 วรรค 2วงเล็บ 2 ก็ทำได้อย่างเดียวคือต้องเรียกชื่อ ผมไม่สามารถทำเป็นอย่างอื่นได้ก็อันนี้ก็เป็นกระบวนการข้อเรียนถ้าเพราะฉะนั้น ขอได้โปรดได้รับทราบนะครับว่าอันนี้กระบวนการที่จำเป็นต้องรักษาสิทธิ์ของสมาชิก ครับก็ขอเชิญคุณสิระครับ อย่าพยายามขยายความนะครับเราจะได้เข้าสู่เรื่องที่สำคัญกว่านี้ครับ
ครับ กราบเรียน ครับกราบเรียนท่านประธาน สภาครับผมสิระ เจนจาคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐนะครับผมขอใช้สิทธิ์พาดพิงนะครับผมเป็นกรรมการชุดปปช.นะครับ ซึ่ง ท่านประธาน ที่ เรียนท่านประธานสภานะครับก็เป็นข้อมูลในด้านเดียวนะครับคือเหตุการณ์ที่มันมีปัญหาเนี่ยคือกรรมาธิการมีข้อสงสัยท้วงติ่งเรื่องการทำผิด กฎหมายและข้อบังคับนะครับซึ่งณวันนี้ จะมีคดีความสำหรับประธาน กรรมาธิการนะครับซึ่งผมจะดำเนินคดีวันจันทร์ที่ปปช.นะครับส่วนที่จะท่านประธานใช้คำว่า จะไม่มีการยิงกันในสภานะครับก็ขอให้ถอนคำพูดนะครับหากจะยิงกันเนี่ยไปยิงที่ไหนก็ได้ขออย่ายิงที่สภาครับขอบคุณครับ
เขายิงด้วยหนังสติ๊กหรือยิงปืนครับเนี่ยครับ เอาครับ ขอให้มือปืนทั้งหลายกรุณาอย่ามาที่นี่ก็แล้วกันนะครับ